ไอ้หมวยมึงว่างี้ เขาประกวดร้องเพลงเนี่ยมึงอยากไปบ่
กูก็เห็นอยู่มึง แต่ว่ามันสิดีบ่ตั้งแต่กูประกวดมานี่กูบ่เคยได้ที่บ่เคยเข้ารอบนำเขาเลยเด้มึง
มึงก็ลองไปเบิ่งมึงอย่าฟ้าวท้อมั่นใจในตัวเจ้าของ
มันสิดีบ่มึง
ดี
มึงกูสิเฮ็ดได้บ่กูคือตื่นเต้นแท้
ได้มากกูสิพาไป
แบงค์เขาสิประกาศผลแล้วมึงว่ากูสิได้บ่แบงค์
ได้มึงต้องเฮ็ดได้
เฮามาเบิ่งกันแบงค์ เอาคือบ่มีชื่อกูอะแบงค์ แบงค์กูเฮ็ดบ่ได้อีกแล้วอ่ะ
หมวยหมวยมึงว่างี้ เขาประกวดร้องเพลงเนี่ยมึงอยากไปบ่
กูก็เห็นอยู่มึง แต่ว่ามันสิดีบ่ตั้งแต่กูประกวดมานี่กูบ่เคยได้ที่บ่เคยเข้ารอบนำเขาเลยเด้มึง
มึงก็ลองไปเบิ่งมึงอย่าฟ้าวท้อมั่นใจในตัวเจ้าของ
มันสิดีบ่มึง
ดี ลองมึงอีกจักเทื่อ เชื่อกู
กูสิลองเบิ่งก็ได้มึง แต่ว่าคันกูผิดหวังอีกเด้
เออลองไปก่อน อย่าฟ้าวท้อเชื่อกู
อืม มึงกูสิเฮ็ดได้บ่กูคือตื่นเต้นแท้
ได้มากกูสิพาไป
กูตื่นเต้น
เออเฮาสวยเฮาเลือดสู้เขาเด้อ เฮ็ดให้เต็มที่เพื่อนมาหอขนาดนี้แล้ว
กูตื่นเต้นนะ
สู้เขาบ่ต้องตื่นเต้นมั่นใจ เดี๋ยวกูจะถ่ายข้างนอก
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องหมวยนิติพรค่ะ
ทำไมถึงมาออดิชั่นคะ
ก่อนอื่นหนูต้องพูดแบบนี้เลยนะคะ หนูเป็นคนชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก แล้วหนูประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆ หนูไม่เคยได้ที่หนึ่งหรือไม่เคยได้เข้ารอบกับเขาเลย หนูเลยคิดว่าถ้าหนูมาออดิชั่นครั้งนี้ หนูอาจจะเข้ารอบกับเขาบ้าง หรือว่าออดิชั่นครั้งนี้มันอาจจะเป็นใบเบิกทางให้หนูได้ทำงานในวงการนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้ววันนี้จะมาร้องเพลงอะไรคะ
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงฝากเพลงถึงยายค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
ยายอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวี ประกวดร้องเพลงมานานปี ตกรอบหลายทีบ่มีทอง ห่างยายไกลบ้านมีหลังประกันเพียงวุฒิชั้นมอ ไต่ฝันจนถึงวันรอ ยายดีใจบ่ที่หลานทำได้ ขอบคุณค่ะ
รอฟังผล นะคะ
แบงค์เขาสิประกาศผลแล้วมึงว่ากูสิได้บ่แบงค์
ได้มึงต้องเฮ็ดได้
เฮามาเบิ่งกันแบงค์ เอาคือบ่มีชื่อกูอะแบ แบงกูเฮ็ดบ่ได้อีกแล้วอ่ะ
บ่เป็นหยังเพื่อนมึงเก่งที่สุดแล้ว
กูผิดหวังอีกแล้วอ่ะแบง
โอกาสหน้ามีเสมอสู้ไหมเพื่อนบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเพื่อนมึงเก่งที่สุดแล้วอย่าไปท้อ เราต้องสู้เดะ เพื่อวันข้างหน้าของเราเพื่ออนาคตของเราเราต้องสู้ต่อไป
กูเมื่อยแล้วอ่ะแบง ผู้ใดโทรมาอะแบง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เบอร์น้องหมวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอดีว่านายห้างพี่สนใจในตัวน้อง
จริงเหรอคะพี่
น้องมาเป็นศิลปินในค่ายพี่ น้องสนใจไหมคะ
สนใจค่ะ
คือผมคิดว่านะถึงน้องคนนี้อาจจะตกรอบแต่ว่า ติดต่อมาให้ผมด้วยนะ ผมสนใจในตัวน้องเขา
ยังไงน้องก็เข้าหาพี่ที่ค่ายได้เลยนะคะ
โอเคค่ะพี่ แม่กูเฮ็ดได้แล้ว
คำว่าเพื่อนไม่จำเป็นต้องมีเยอะ ไม่จำเป็นต้องมีเงินทอง ขอแค่อยู่ให้กำลังใจกันในวันที่อ่อนแอ และอยู่ข้างๆกันในวันที่ประสบความสำเร็จ แค่นี้ก็มากพอแล้ว